สวัสดีครับผมสำหรับหัวข้อในวันนี้นะฮะ เราจะมาอยู่ที่ว่า ซื้อ Starter Pack FMA ซื้ออะไรมาเสริมดีถึงจะจบ จริงๆมันไม่จบหรอก มันก็แต่งเรื่อยๆ แต่ว่าเป็น beginner เนาะเรียกว่า beginner นะฮะ ก็คือพื้นฐานในการเล่น แต่งตัวนี้ปุ๊บจะสามารถ ลงได้ แต่ไม่ได้การันตีว่าชนะนะ ลงได้วิ่งได้ พอวิ่งได้ จริงๆ แค่เฉพาะกล่องเนี้ยมันก็พอวิ่งได้แหละ แต่ว่าจะใส่อะไรเสริมดีให้มันแรงขึ้นนิดนึงนะฮะ ก็ ผมเคยทำ MA Starter แล้วนะ อันนี้ก็จะมา FMA ส่วน AR ทำไหม AR ไม่ต้องทำเพราะว่าตัว AR บอกตรงๆว่ามันลงตัวอยู่แล้ว ลงตัวทุกอย่างเลย คือลงตัวหมายความว่าคุณ ถ้าจะซื้ออะไรเพิ่มจริงๆอ่ะก็ซื้อก็เปลี่ยนแค่อโลลู roller พลาสติกเป็นแค่โลอลูแล้วก็ โลเนี้ยอลู จะไม่ต้องเป็น 13 มิลก็ได้ จะเป็นแบบว่าขนาด 19 17 อะไรได้หมดเลยนะฮะ มันซื้อน้อยมาก มันซื้อแค่นี้ จบ แล้วเปลี่ยนมอเตอร์เอานะฮะ ปีกข้างไม่ต้อง มันมีปีกข้างอยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้นเราจะตัดพวก AR ไปไม่ต้องซื้ออะไร หรือ ถ้าทำจริงๆ ก็จะทำให้ก็ได้สำหรับ มือใหม่ที่อยากดูนะครับ ก็อ่ะ เข้าถึงเรื่อง Starter Pack MA Starter Pack MA เนี่ยก็คือชุดแต่งมันจะมีประมาณแบบหน้ากล่องเลย Roller จะเป็นพลาสติก แล้วก็ไม่มีลูกปืนล้อให้ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะซื้อเพิ่มขึ้นมาก็คือ 1. ลูกปืนล้อเหลี่ยม นี่นะ หรือถ้าใคร ไฮโซหน่อย ตังเยอะ เอาไปซื้อ high grade ได้ หรือถ้าใครงบประหยัดแนะนำตัวนี้พอนะฮะ โอเค ต่อมาสิ่งนี้ต้องใช้ Side Mask Damper for AR Chassis นะฮะ ก็คือปีกข้าง AR นั่นแหละ ก็สไตล์การแต่ง FMA จะคล้ายๆกับคันนี้นะครับ ก็คือใส่ปีกข้างนั้นนู่นนี่เพราะตัวนี้ไม่มีปีกข้าง นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ คำถามต่อมา ซื้ออะไรเพิ่ม เมื่อกี้ผมเพิ่งบอกไปล้อ roller อลูตกอยู่ที่ประมาณ 200 บวกลบนะฮะ คู่หนึ่งชุดหนึ่งจะมาเป็นคู่ ตัวนี้ 13 มิล หรือถ้าใครอยากจะใช้ 17 19 ได้หมดไม่ได้ มีไม่มีผิดไม่มีถูกมันใส่ได้นะฮะ ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาแบบตามกล่องเลยแบบกล่องตัวเนี้ย roller ตัวเนี้ยก็ต้องเป็น13มิลเนี่ยแหละนะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้มันขึ้นสลับเลนได้ขึ้นสลับเลนแบบว่าไม่มี ไม่แหกไม่ล้มไม่ฟาดเนี่ยก็แนะนำว่าปัจจุบันใช้โลถ้วย ตัวนี้ โลถ้วยตัวนี้ก็อยู่ในซองหน้าซองเป็นแบบนี้นะฮะ double aluminium roller 13 12นะฮะตัวนี้ก็จะใช้โลถ้วยส่วนตัวนี้พิงรางตรงเนี้ยก็คือ จะเป็น ball cap ก็ได้หรือถ้าทรงนิยมหน่อยก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เป็นเบรก MS นะฮะ เบรก MS รหัสจำไม่ได้ แต่ถ้าใครติดตามเดี๋ยวแปะไว้ท้ายคลิปดีกว่าจะได้รู้กันว่าเบรก MS เป็นยังไงนะฮะ ก็ตามนี้งบประมาณจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ตัวนี้ตีไป200คู่ละ200ก็400ตัวนี้บวกลบก็200ก็อีก400ก็อีก สมมุติว่านี่400 56จะอยู่ที่600ตัวนี้จะตีไปที่250 6 7 8 850เอาง่ายๆบวกลบบวกโลถ้วยเข้าไปเมื่อกี้โลอลูเนี่ยประมาณ 1,200 เพิ่มงบอีก 1,200 นะฮะ ตัว Starter Pack ถ้าไม่รวมส่วนลดจะอยู่ที่ประมาณ700ถ้าหากลบไปก็อยู่ที่ประมาณ600นิดๆ600บวก 1,200 1,800 นะครับ นี่ยังไม่แต่งเต็มที่นะซื้อมานิดเดียวที่เหลือเอาไปลงกับมอเตอร์เอาจะเป็น ถ้าลง Light Dash Light Dash ก็จะเล่นได้ เกือบทุกเล่นได้ทุกรุ่นเอาจริงๆแต่ถ้าเกิดเป็น B-Max บางร้าน บางสนามบางรายการห้ามใช้ Light Dash ต้องใช้ Hyper Dash ขึ้นไป แต่ถ้า Standard มันห้ามใช้ Hyper Dash ต้องใช้ Light Dash ลงมา ฉะนั้นก็ถ้าให้แนะนำก็ซื้อมา2มอเตอร์ซื้อมอเตอร์มาทั้ง2ตัวเลย Light Dash เป็นตูดเหลือง ต้องบอกสำหรับมือใหม่ Light Dash เป็นตูดเหลือง Hyper Dash เป็นสีแดงหัวแดงนะฮะ ก็ซื้อมาตก อันละเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณอันละ150มอเตอร์ตัวละ150ก็300นะครับฉะนั้นงบประมาณในการทำรถที่จะสามารถวิ่งได้ทุกสนามแต่ไม่ได้การันตีว่าชนะ วิ่งได้ทุกสนาม มันไม่ใช่การวิ่งได้ทุกสนามเอาเป็นว่าลงได้ทุกรุ่นเกือบทุกรุ่นนะฮะเกือบทุกรุ่น ก็ เกือบทุกรุ่นก็เนี่ยแหละซื้อมาประมาณเนี้ยคือจบ มอเตอร์ก็ไปมีงบเหลือก็ไปลงมอเตอร์นี่คือจบแล้วนะ จบแล้ว โลถ้วยนะอย่าลืมโลถ้วยใส่ด้านหน้า ตัวนี้ หรือจะเป็นโลอลู สำหรับใส่ด้านหน้าก็ได้ถ้าโลอลูใส่ด้านหน้าก็ต้องเป็นซื้อมา3คู่นะฮะ <laughs> ลงได้ทุกรุ่น ยัน J ครับ ถามว่าทำไมลง J ครับได้ J ครับกำหนดว่าโครงตัดได้ แต่ไม่ได้บังคับว่าต้องตัดโครงทุกโครง งงไหม คือ J ครับอะมันแต่งได้อิสระ แต่ประเด็นคือมันไม่ได้ระบุว่าบังคับว่าต้องตัดโครงตัดอะไรได้ ตัด body ตัดนั่นนู่นนี่มันไม่ได้บังคับ ฉะนั้นหมายความว่าไง standard ก็ลงรุ่น J ครับได้ B Max ก็ลงรุ่น J ครับได้ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะ นี่คือเซตที่คิดว่าคุ้มสำหรับมือใหม่ เป็นการเริ่มเล่น เป็นการเริ่มเล่น แต่ถ้าเล่นนานๆแล้ว อยากจะเปลี่ยนอะไรนั่นนู่นนี่ แล้วแต่คุณเลยนะ อ่ะโอเค ก็ตามนี้ซื้อมาตามนี้สำหรับใครที่ไม่รู้จะซื้ออะไร ไม่รู้ว่าควรซื้ออะไรเพิ่มเติมมานะก็ประมาณนี้เลย โอเค คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะฮะ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนซื้ออะไรที่ไหนก็แนะนำไวรัส mini4wd นะฮะ สปอนเซอร์เราเองนะฮะ มีลิงก์ใต้คลิปเข้าไปเลือกชมเลือกช็อปได้ ทักไปทางเพจเขาเพื่อเอาส่วนลด 15% ได้นะฮะ เต็มที่ โอเคครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิป หรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้ การสมัครสมาชิกจะมีคลิปพิเศษ นั่นคือรถของแอดมิน รถแอดมินก็คือรถที่ใช้ไปแข่งเอง ไม่ได้ไปประกอบโชว์วางกันชนโชว์ในคลิปที่เคยเห็น แต่ที่ผ่านๆมานะฮะ อันนี้คือรถที่เอาไปแข่งจริงๆ เนี่ยแบบคันเนี้ย คันนี้ก็ลงในช่องสมาชิกนะ ต้องสมัครก่อนถึงจะเห็นนะฮะ มีบาดแผลจากนักรบนิดนึง เพิ่งวิ่งไปแหกมา โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ